สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านสมาชิกที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะนำสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับซึ่งสูตรนี้ก็เดินมาแล้วหกงวดนะครับ ส่วนวิธีทำนะครับ ใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกเลขเก้าคงที่นะครับได้เท่าไหร่บวกหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ ชมกันเลยครับงวดแรกครับ หลักร้อยเท่ากับห้านะครับ ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามนะครับ สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ได้หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับได้หนึ่งกับสองครับ อ่าหนึ่งจะเป็นตัวกันนะครับ อ่าจะวิ่งแค่สองนะครับ เลขที่ออกครับ สองหนึ่งนะครับ อ่าเข้าสองนะครับ ตัวนี้ก็มานะครับ อ่าเข้าทั้งหนึ่งทั้งสองนะครับ ต่อไปครับ สามบวกสองนะครับสามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้านะครับ ได้ห้านะครับ ห้ากับหกนะครับ เลขที่ออก สี่หกนะครับ เข้า หกนะครับ ที่หลักหน่วยครับ ต่อไปนะครับศูนย์บวก สี่นะครับศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสิบสองนะครับสองบวกเก้าเท่ากับ สิบเอ็ดนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ เลขที่ออกสองแปดนะครับ เข้าวิ่งสองนะครับ ต่อไปนะครับแปดบวกสองเท่ากับสิบนะครับ สิบบวกสี่เท่ากับสิบสี่นะครับสิบสี่บวกเก้า ยี่สิบสามนะครับ ได้สามนะครับ สามกับสี่นะครับ เลขที่ออก เก้าสี่นะครับเข้าสี่นะครับ เข้าหก อ่าต่อไปนะครับ หกบวกเก้านะครับหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า ห้าบวกสามเท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดกับแปดนะครับ อ่า เลขที่ออกสามเจ็ดนะครับ อันนี้เข้าตัวกันนะครับ ส่วนมากจะออกตัวท้ายนี่นะครับอันนี้จะเป็นตัวกันเฉยๆครับ อ่าต่อไปนะครับ หกบวก สามเท่ากับเก้านะครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดนะครับ อ่าได้แปดนะครับแปดกับเก้านะครับ เลขที่ออกห้าเก้านะครับงวดที่แล้วนี่ครับ เอาเก้านะครับ ที่หลักหน่วยครับ เก้านะครับ อ่าต่อไปนะครับงวดหน้าเลยนะครับ หกบวกห้านะครับหกบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามนะครับ อ่าได้สามนะครับตัวแรกครับ สามกับสี่นะครับ ได้สามกับสี่นะครับ วิ่งสี่นะครับ งวดวันที่ สิบหกนะครับ สิบหก ตุลาหกเจ็ดนี้นะครับ วิ่งสี่ครับ ตัวกันคือเลขสามนะครับ อ่าก็ไปลุ้นกันนะครับว่าจะมีเห็นไหมนะครับ อ่าขอให้ท่านผู้ชมท่านสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอ่าทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับอ่าสูตรทุกสูตรอาจมีเข้ามีหลุดได้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ